สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านครับ สายข่าวรายงานมาด่วนเลยครับทุกท่านครับ ใครเข้ามาฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์นะครับ นะครับ ให้ด้วยครับ เอฟซี ครับ นะครับ เอฟซี ครับ โอ้โห วันนี้ เอฟซี ครับ สายลับส่งข่าวมาครับ ด่วนเลยครับทุกคนนะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ นะ เอฟซี ครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ นะ เอฟซี มีสายข่าวรายงานมาครับทุกคน ว่าอดีตสามีของอีเขียวนะครับ ให้อีเขียวนะครับ ไปเอาเงินสด แต่อีเขียวไม่กล้าไปครับ เอฟซี ครับ <coughs> นะครับ <coughs> เขียวไม่กล้าไปครับทุกท่านครับ เกิดอะไรขึ้นครับทุกคน นะครับ โอ้โห เอฟซี ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อนะครับนะ อดีตสามีนะครับทุกท่านครับ ให้เขียวนะครับ ไปเอาตังค์นะครับ นะ ไปเอาตังค์นะครับ ของลูกครับ ที่ต้องจ่ายทุกเดือน เดือน 4,000 เขียวไม่กล้าไปเอาครับ เอฟซี ครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงครับทุกท่านครับ ทำไมไม่กล้าไปเอา กลัวครับ กลัวผัวอดีตสามีนะครับ จะอุ้มหมกดงหวายครับนะ เอฟซี ครับ ก็เลยไม่กล้าไปเอาครับ เอฟซี ไหนว่าต้องทวงไม่ใช่เหรอ ไปเอา เขาท้าให้ไปเอา ทำไมไม่ไปเอาอ่ะ ฮะ นะครับ เขาท้าให้ไปเอา ทำไมไม่ไปเอาอ่ะ นะครับ ทวงเขายิกยิกยิก เวลาเขาท้าให้ไปเอากลับไม่ไปเอา เอฟซี ครับ กูละงึดหลาย เอฟซี ครับนะ โอ้โห นะครับนะ ทำไมกลัวเหรอ ทำผิดไว้เขาไม่กล้าไปเอาเงินสดนะ อดีตสามีโอนไม่เป็นน่ะ ก็ไปเอาสิ กล้าจริงก็ไปเอาสิ เขาให้ไปเอาแล้วก็ไม่ไปเอาล่ะ นะ ถามหน่อย ทำไมไม่กล้าไปเอาอะ กลัวเขาหมกป่าไง กลัวเขาหมกป่าหรือไง นะครับ โอ้โห นะครับ ตอนนี้เอฟซีครับ เกิดอะไรขึ้นครับ อยากได้เงินเขานะครับ แต่ก็ไม่กล้าไปเอา ไม่รู้กลัวอะไร กลัวเขาจะปิดกล่องหรือไงก็ไม่รู้นะครับ ค่าเลี้ยงดูก็ทวงเขา ให้อีแม่นอกไส้ทวง แต่ตัวเองนะครับ เวลาเขาให้ไปเอาเงินสดไม่ไปเอาครับ ก็ไปสวมเขาเขาไงอะนะครับ ไปสวมเขาเขาไง เขาก็เลยนั่นน่ะนะครับ เขาก็เลยโกรธไง ทีนี้รู้เขาโกรธก็ไม่เลยไม่กล้าเข้าไปไง ไม่กล้าไปเอาไง เห็นทวงนักทวงหนาทำไมไม่ โอ้ นั่นสิครับนะ ไปสวมเขากับเขา เหนื่อยใจครับ ครับ เหนื่อยใจครับ มีสายข่าวรายงานมาหาผมแล้วสิครับนะ รายงานมาแล้วว่า เขาว่าให้ไปเอานะครับ เขาให้ไปเอาเงิน เขามีแต่เงินสด เขาโอนไม่เป็นนะครับ เขากดโอนไม่เป็น นี่ก็ไม่ยอมไปครับทุกท่าน ไม่ยอมไปเลยครับ ไม่ยอมไปเอา ไม่ยอมไปอะไรเลยอะทุกท่าน ทำไมไม่ไปเอาอะเขียว เขียวทำชั่วอะไรไว้กับผัว ทำไมอะ กลัวผัวจัดการเหรอ เรื่องไอ้เป็ดอะฮะ นิทานครับ ย้ำนะครับ เป็นเพียงนิทานนะครับ ทำไมอะนะครับ กลัวเหรอ ผมถามเลยว่ากลัวเหรอ ทำไมถึงไม่กล้าไปเอาเงินผัวล่ะ ผัวท้าให้ไปเอาไปดิ โอ้โห นะครับ เขามีผัวมีแต่เงินสด ผัวโอนไม่เป็น ก็ไม่เอาสิ จะไปกลัวอะไรเล่า จริงปะ ไปเอาเลย ไปกลัวทำไม เขาท้าให้เอา เป็นผม ผมไม่เอาแล้วเงินนะครับ เอฟซี แต่อีเขียวนะครับ ไม่กล้าไปเอา เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ทำความระยำตำบอนกับเขาไว้เยอะนะครับ ก็เลยไม่กล้าที่จะไปเอาเงินนะครับ ไปสวมเขาตอนที่อยู่กับเขา ก็แอบไปคุยกับไอ้เป็ด กูก็นึกว่าเป็นใคร ที่ไหนได้ไอ้เป็ดนี่เอง ในนิทานเรื่องนี้ กูก็ โอ้โห นะครับ เราก็คิดเป็นคนนู้นคนนี้ ที่ไหนได้ครับ นะ ที่ไหนได้ครับ เป็นนี่นี่เองนะ เป็นไอ้เป็ดนี่เอง พวกมึงนี่มันระยำตำบอนกันจริงๆนะครับนะ นะครับ ไอ้เป็ดนี่ก็ตามป้อ ตามป้อน่าดู ได้แต่ป้อล่อไม่เป็นนะครับนะ นะครับ ได้แต่อ้อล้อนะครับนะ ได้ตามป้อล้อไม่เป็นครับนะ นะครับทุกคนเนาะ โอ้ย เหนื่อยใจครับ เขาให้เอาตังค์ก็ไม่เข้าไปเอานะครับ ทำไมไม่เข้าไปเอาล่ะ เข้าไปเอาเลย ไปกลัวทำไมล่ะ นะครับ จริงป่ะ ไปกลัวทำไม ไม่ต้องกลัว เข้าไปเอาเลย จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สิครับ เรื่องราวมันเริ่มแดงออกมาขึ้นมาเรื่อยๆ มันเริ่มแดง มันเริ่มแดงออกมาครับ อดีตสามีก็รู้ระยำตำบอนอะไรไว้เยอะนะครับ ไม่รู้ว่าสามีเขารู้ว่ามึงทำระยำตำบอนอะไรไว้เยอะ เข้าใจปะ แต่ทีนี้ก็เลยเกิดความระแวง ไม่กล้า กลัว กลัวไปซะทุกเรื่องนะครับ ทุกที่มันย้ายบ้านก็เพราะย้ายบ้านหนีอดีตสามี กลัวสามีจะนั่นนะครับนะ กลัวสามีจะไอ้นั่นนะครับ FC โอเคสิครับ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ทุกท่านครับนะ ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์นะครับ เป็นกำลังใจให้กัน FC ครับเนาะ ใครทำกรรมดีก็ได้ดีครับ ใครทำกรรมชั่วก็ได้ชั่วสิครับนะ เพราะนั้นก็สิครับนะ ฝากไว้คิดพิจารณาครับ คือคนอะมันมีแผลเยอะ มีชะงักติดหลังเยอะ ก็เลยไม่กล้าครับ นะ มีชะงักติดหลังเยอะก็เลยไม่กล้าครับ นะ กลัวผัวเก่าจะอุ้มหายนะสิ โอเคครับ ครับนะ